สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ เมื่อวานลูกสาวคนเก่งไปเล่นที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะได้เจอกับพี่ยูนานแล้วค่ะ พี่ยูนานไม่ติดภารกิจแล้วค่ะ วันนี้มา featuring ร้องเพลงคู่กับน้องอีกแล้วค่ะ บอกเลยค่ะงานนี้สนุกสนานมากเลยนะคะ ชาวจังหวัดลพบุรีน่ารักมากๆค่ะ แห่แหนกันมาถ่ายรูปกับอิหลายุกินะคะ ก็น้องสวยแล้วก็น่ารักมากนะคะ แถมเต้นเก่งเสียงดีด้วยค่ะ ใครเห็นใครก็อยากจะถ่ายรูปคู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศในงานกันเลยค่ะ
ยุคใหญ่ทองคำสวัสดีค่ะ
ยูนานไหทองคำสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องชาวลพบุรีทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็เทศกาลอาหาร
ครับ ใช่ครับผม
มีอย่างแน่นอนเทศกาลอาหาร
โอ้ยหลายอย่างเลยไอไปเดินมาเมื่อกี้เนี่ยเลือกของนี่กินแบบโอ้ยหลายโพดนะ
นี่นี่ยังแสบสาวๆลพบุรีอยู่บ่
อุ้ย
เนี่ย
น่าเดินมาแล้วสาวลพบุรี
สวัสดีสวัสดีพี่ๆด้วยนะคะเพิ่งเข้ามากันใช่ไหมคะ
สวัสดีครับผม
อะไรนะคะ
เซลฟี่โอ้
เซลฟี่ได้ค่ะเซลฟี่ถ่ายขึ้นมาเลยนะคะ
มาน้องนิวน้องนิวถ่ายเซลฟี่เลยนะครับ อ่า
โอ้มีฟิลเตอร์ให้ด้วยน่ารักมาก
เอาพี่ฟิลเตอร์ เอาเดี๋ยวขอเสนอหนาน้ำเด้อ
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยละกันนะคะ หนึ่งสองสามอ่าน่ารักสวยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมสาวๆ
สวัสดีหนุ่มๆสาวๆถึงแม้วันนี้เราจะน้อยนิดแต่เราก็อบอุ่น
โอ้ฮะ ยูกิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเต้นด้วยกันนะคะ
อ่า
ถึงถึงจะน้อยแบบนี้แต่ก็ต้องลุกเต้นด้วยกันนะที่รักจ๋า
พี่ว่าน่าจะเมากันได้ที่แล้วแหละ
เมาอยู่บ่
เบิ่งแม่น่ะเบียร์น่ะก็ขาดได้ในโต๊ะนี่มื่อนี้สร้างได้สนับสนุนนี่
เออ หมดแล้วสั่งได้เรื่อยๆนะคะที่รักจ๋าอายินดีต้อนรับด้วยนะคะน่ารักมาก
ใช่ครับผม ครับ
เอาคือหัวหัวหรือเขิน หัวหรือเขินคะเนี่ย
เออ เออนักร้องกับเขินขึ้นกัน <laughs> เยาวชนข้างล่าง
นักหลอกเขินแล้วนะไม่พูดได้เต้นเอาค่ะ
เต้นเสียไอ้มือนี่สคริปต์เฮามีแต่เพลงเร็วด่วนเลยเดี๋ยวแดนเสือกันลุกเสียไอ้
อ่ะโอเค
เออ
อ่ะก็เสียเวลาช่วงแรกพาพี่น้องเตยหมอลำบนมวยกันแล้วกันค่ะ โอ้ยอดก่อนละพ่อใส่กันเด้อ โอ้คาถานิยมเสกมนต์ไปคมหัวใจคนจอ ด ลอยคงใจคนจรให้กลับเมืองไรเกิดฝากใจกับเสียงลำเพลินละสาวเมืองน้อยเธอลูกพ่อกล้าชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครแต่อายนั้นไงส่งตา สาย โอ้ยได้ใช้สารเมืองขอจะโอ้โหคาถาและของโอ้คาถาที่ห้องแล้วบอกมันมีอะไรเปิดแล้ว เชื่อที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์ที่เขาไปที่นอนพ่อคอยพวกเขาไม่นอนแอบใจรออะไร เป็นดาวเป็นเดือนสูงสุดเพียงผู้ห้องน้องตาอยู่คงและทอดคุณอาเดียวคุณน้ำตาเดียว เชื่อที่เจ้าพ่อศักดิ์ไปตามคำรักมาเรื่อยเชื่อเธอเจ้าพ่อลาชัยขอร้องให้ทุกวันเดียวได้เกี่ยวเฮ้ยพอแน่บอก ได้เกี่ยวกับเฮ้ยยังแรงจำเฮ้ยพอร้อนจะบ้านนั่นแหละ พวกมาน้อยไปเกิดใส่ทุกเขายังบอกมาไปภาษาสาใจไปนอกใจเขาบอกเขาบ้านมาแล้วอ้อยน้ำตาลไม่บอกมาเสียเลยทุกจะเกิดมันชอบมันชอบพอจะพอจะบอกให้ต้องตาถ้าว่าไปแล้วก็มีคนให้จะเกิดติดตาจะตามมามีเพื่อเพื่อตา ต้องการเจ้าบอกห้อยสักวันเป็นหลักเพื่อเธอมีมึงไม่ดังมีมึงไม่ดัง ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ บ้านผมก็ได้ยินเสียงดนตรีกันเห็นพวกเขามากที่เรา
สำหรับท่านใดที่อยู่ด้านนอกรีบๆซื้อบัตรเข้ามานะฮะ
มารอรับชมความขายขันของพวกเราได้เลย
ขายสวยขายสวย
ผลงานเพลงนี้เพื่อชีวิตใครหลายๆคนโดยเฉพาะสาวลพบุรีคนสวย
ยกไปสาวสวยหนุ่มหล่อฮะ
คำถามสุดฮอตเอียงคือหอแต่ก่อนก็ได้เคยถามหยอกกันหัวใจคำตอบนานก็แดงเอาแต่คิดว่าเธอว่าวันเลิกที่เราเราความรักก็นานก็เศร้าทางนี้เขาเป็นเจ้าใจความรักก็นานก็เศร้าทางนี้เขาเป็นเจ้าใจ บอกแค่ก็ได้แค่เพียงของอายกับมองใจ ทางนั้นเป็นหัวใจใจทางแก้ไขเราเลิกคบหามีแต่น้ำตาบ่ยอมลายเลิกคบกระจกบ่ได้นอนอายใจ เลิกคบกระจกบ่ได้นอนอาย ใจ น้ำตา ใจลาไม่ไม่ต้องขอสิ่งแฟนเราที่สิ่งแค่ก็ผิดกติกา ใจลาแต่ยังห่วงหาอยู่ตลอดขณะที่โทรขึ้นหัวไอ้คนนั้นกอดกับภรรยาจะสอนแค่ก็อาจแสดงได้พบหน้า ชาได้แค่สายตา ส่วนที่ชามีวาสนาแค่เพียงคือพอ คำถามสุดฮอตยังคือฮอตแต่ก่อนก็ได้ คิดทวนคำถามยามใดเป็นในใจน้องก็ไม่ชอบบอกอายเป็นเขาน้องขอสิ่งที่ยังคิดฮอดเก็บอายในใจตลอดแม้สิอายในใจตลอดถึงแม้สิกอ บ่ได้คือ
ลูกเด้อลูกเด้อพี่น้องลพบุรีลูกเด้อ
เอาใจลาว่าชายยอมลง เป็นพลังที่สนิทแค่น้องคิดแค่ตา มาแต่ห่วงอายตลอดขณะที่น้องคิดฮอดอายอยู่ตลอดกับภรรยายังกอดแขนขออายแสดงในยังคงยา ชาได้สงสาร
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
คำถามสุดท้ายยังคิดฮอดแต่กอดบ่ได้คิดทวนคำถามยามใดเป็นในใจน้องก็ไม่ชอบบอกอายเป็นเขาน้องขอสิ่งที่ยังคิดฮอดเก็บอายในใจตลอดแม้สิกอดบ่ได้ เก็บอายในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่า
เป็นไงลูกทุ่งเอาใจพี่น้องลพบุรีในสักช่วงหนึ่งฮะ
ลูกสาวไม่ว่าจะแต่งชุดอะไรก็ดูสวยมากเลยนะคะ แต่ส่วนตัวนะคะ แอดชอบน้องใส่ชุดสีขาวมากๆเลยค่ะ ดูขับผิวมากๆ แล้วก็ดูสดใสน่ารักด้วยนะคะ แถมงานนี้นะคะสนุกสนานกันมากๆเลยค่ะ พี่ๆแดนเซอร์เองก็ชุดสวยมากเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคลิปดีจากแม่อุ้มนะคะ เพจน้องยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจ และขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กช่องนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ